สรุปข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับวัดพระบาทน้ำพุ และหมอบี ทูตสื่อวิญญาณ นายเสกสรรทรัพย์สืบสกุล ที่เกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์นี้ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เหตุการณ์ล่าสุด ตำรวจกองปราบเข้าตรวจสอบประเด็นเงินบริจาควัดพระบาทน้ำพุ โดยมีการสอบปากคำหมอบีแล้ว เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหมอบียืนยันว่าเงินบริจาคถึงหลวงพ่อครบทุกบาท และตนได้นำซองเงินสดถวายตามดำริของหลวงพ่อโดยตรง เลขาปู่ บรรเจต เทพพำนัก ฝ่ายวัดพระบาทน้ำพุ ออกโรงชี้แจงว่า ไม่มีระบบแบ่งเงิน เจ็ดสิบ สามสิบ และวัดมีบัญชีรับจ่ายที่โปร่งใส มีหลักฐานเอกสารรับเงินรับอย่างครบถ้วน หมอบีให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ โต้ข่าวว่าไม่เคยยักยอกเงิน และการแจกเงินทุกโครงการเป็นไปตามดำริของหลวงพ่ออลงกต เช่น โครงการไถ่ชีวิตโค สร้างโรงเรียน ฟาร์มต่างๆ โดยเงินทั้งหมดถูกถวายให้หลวงพ่อโดยตรง ไม่ได้เข้าเงินวัด หลังตรวจสอบ พบประเด็นว่า หมอบี ใช้ชื่อวัดเปิดรับบริจาค และหลวงพ่ออลงกตสั่งห้ามใช้ชื่อวัด